สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Facebook นะคะทุกคนนะคะวันนี้ก็มาพบกับพี่โยกแล้วนะคะเย้ <laughs> วันนี้มีดอกไม้มาให้วันนี้ไม่ได้คนบ้านะคะคุณน้องแต่วันนี้นะคะเราจะมาแต่งหน้าให้ดูนะคะใน look แบบว่า look สวยใสหน้าเงาสไตล์สาวเกาหลีแบบตุ๊กตานะคะเป็นโทนสีชมพูที่พี่โยแบบว่าเลือกเฟ้นมาแล้วว่าสาวๆทุกคนแต่งได้แล้วก็จะแต่งออกมาแล้วน่ารักแบบพี่โยนะคะคุณน้องโอเคเหมือนไหมมีดอกไม้มี prop น่ารักนะคะโอเควันนี้นะคะพี่โยจะใช้กันแดดหน้าเงาตัวนี้นะคะเป็นกันแดดที่พี่โยเคยรีวิวไปแล้วและเป็นกันแดดที่แบบปังมากๆนะคะคุณน้องคือตัวนี้เลย Wink White by บี บี นะคะตัวนี้เลยนะคะหรือตลับมันเป็นอย่างนี้กระปุกก็เป็นอย่างนี้นะคะ Wink White by บี บี เป็นกันแดดหน้าเงาซึ่งเราเคยรีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะคะกันแดดตัวนี้เปรียบเสมือนรองพื้นนะคะว่าเราทาปุ๊บมันจะมีสีของเป็นเนื้อ base นะคะแล้วก็อันนี้คือกระปุกเล็กนะซึ่งเป็นกระปุกของคู่จิ้นฟินเวอร์ของเขาก็มีขายคือเป็นครีมแบบสาหร่ายอันนี้ทากันฝ้ากระจุดด่างดำนะคะก็เป็นคู่กันนะคะแต่อันนี้คือกระปุกใหญ่นะ อ่ะเดี๋ยวพี่โยใช้กระปุกเล็กทาก่อนเนาะก็คือจะบอกว่าเนี่ยเนื้อมันจะเป็นสี base แบบนี้นะคะเวลาเราทาปุ๊บเนี่ยนะคะมันจะปรับเข้ากับสีผิวเราได้โดยอัตโนมัติเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นกันแดดด้วยเป็นเนื้อเสมือนรองพื้นด้วยเป็นเนื้อมูสนะคะคุณน้องและเนื้อบางเบาไม่หนักไม่หนักหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยสาวๆที่ต้องการเอ่อรองเอ่อเขาเรียกว่ากันแดดที่มีเนื้อมูสบางเบานะคะอันนี้ก็คือใช้ได้เลยสำหรับตัว Wink White by บี บี นะคะอันนี้เลย Wink White by บี บี นะคะนี่จำไว้นะคุณน้องใครอยากซื้อก็ซื้อที่ตัวแทนก็ได้หรือว่าซื้อเดี๋ยวพี่โยจะให้ไลน์ไว้สำหรับตัว Wink White by บี บี อันนี้นะคะคุณน้อง อืม เดี๋ยวมันก็จะกลืนเข้าหาผิวเราเลยนะ นะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะจะมี เป็นกันแดด ยู เอ ยู วี บี ได้ทาก่อนออกออกจากบ้านเนี่ยประมาณสิบห้านาทีคุณน้องก็จะรู้สึกถึงความแบบว่าเบาบางแล้วก็หน้ากลมกลืนแล้วก็หน้าก็จะใสไปด้วยนะคะแล้วเขาบอกว่าระหว่างวันเนี่ยหน้ามันจะเงาออกมาเลยนะคะคุณน้องทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นกันแดดหน้าเงายังไงเดี๋ยวน้องดูนะคะเวลาเราเสร็จปุ๊บเนี่ยหน้ามันจะมีมีความเปล่งปลั่งเงาออกมาเลยนะคะ โอเคค่ะพอเราทาตัวกันแดดเรียบร้อยแล้วปุ๊บนะคะวันนี้พี่โยใช้แป้งฝุ่นของชูนะคะเบอร์เอ่อยี่สิบอ่ะเบอร์ ห้า วาย อาร์ Light นะคะคุณน้อง อันนี้เลยนะคะเป็นสีเนื้อแบบนี้นะ มาทานะคะเดี๋ยวกลับมาค่ะ แล้วต่อด้วยเมอร์สกาเบอร์ยี่สิบสามนะคะเป็นแป้งคอลลาเจนแบบนี้นะคะ โอเคค่ะต่อไปเราจะลง shading ของซูเปอร์มาวันนี้นะคะเพื่อให้โครงหน้ามันดูสวยงามก่อนนะคะคุณน้อง นะคะเดี๋ยวพี่จะลงให้ดูตรงนี้นะคะเป็น shading นะกับตรงไรข้างอีกเนาะขาดไม่ได้นะคะสำหรับซูเปอร์มัมวันนี้เนาะซูเปอร์มัมไทยแลนด์นะคะ ไอ จี แล้วก็อย่าลืมไล่จมูกสักนิดนึงนะคะคุณน้องเพื่อให้ปลายมันดูแบบว่าแหลมๆสักนิดนึงค่ะเพื่อความแบบว่าสวยใสของเราแล้วลงไฮไลท์ไปเรียบร้อยแล้วนี่พี่โยระบายจากตรงปลายนะคะคือมันถึงครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคุณน้องโอเคเดี๋ยวกลับมาค่ะ โอเคค่ะก็ได้ดวงตาแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะคุณน้องอืมแบบนี้นะคะเราจะมาทากันนะคะว่ามันจะทายังไงนะคะเราเริ่มต้นจากการทา eye primer ก่อนสำคัญมากนะคะพี่โยก็จะใช้สีครีมอันนี้นะคะของซุปเปอร์มัมอันนี้นะคะทาทั่วเปลือกตาเลยนะคะเดี๋ยวเรามาเน้นดวงตากันก่อนนะสีครีมทาทั่วเปลือกตานะคะแล้วก็ใช้พู่กันนะคะทาสีชมพูเข้มแบบนี้เลยแบบนี้นะคะคุณน้อง ทาเต็มดวงตาเลยนะ ต้องเร็วนิดนึงอ่า นะคะทาเต็มดวงตานะคะ แล้วก็อ่าสมมติว่าทาเต็มดวงตาสมมติว่าเต็มแล้วนะเดี๋ยวพี่ไปเกลี่ยอีกทีนึงนะแล้วก็ใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะ คุณน้องเมื่อกี้ใช้ของซูเปอร์มัมนะอันนี้ใช้ของ Maybelline นะคะสีน้ำตาลเข้มเป็นน้ำตาลชมพูแบบนี้นะคะมาทาน้ำตาลเข้มอย่างนี้นะเนี่ยมาทาตรงนี้ให้เต็มเปลือกตานะคะคุณน้อง ไล่มันให้เต็มเปลือกตา นะคะ นี้เลย นะพอเต็มเปลือกตาปุ๊บเราก็ก็เอ่อ blend ให้มันฟุ้งนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาติดขนตาปลอมมันค่ะโอเคค่ะเรากรีดอายไลเนอร์ให้มันยาวแบบข้างนี้นะคะให้มันตกลงยาวๆอย่างนี้ปกติจะกรีดเชิดใช่ไหมแล้วก็ติดขนตาปลอมคลี่ก่อนนะคะแล้วก็กาวขนตาปลอมของบอกต่อรุ่นนี้นะคะใช้ดีมากคุณน้องเหนียวลืมบ้านเลขที่นะคะ อ่าแปะเลยแล้วก็แปะให้มันถอยมาข้างหลังหน่อยเนอะเพื่อความแบบแบ๊วของดวงตาคือให้มันถอยมาข้างหลังหน่อยปกติเราจะแบบนี่ใช่ปะคะอ่าเห็นมันได้แล้วใช้ดินสอสีเงินนะคะแบบนี้เลยข้างนี้นะคะของ Stylish Style เขียนเลย เมื่อกี้เราลงสีชมพูข้างล่างไว้แล้วนะคะคุณน้องอย่าลืม นะคะต่อไปเราก็ติดขนตาล่างนะคะด้วยเบอร์นี้เป็นขนตาบนนะคะแต่มาทำเป็นขนตาล่างแทนเดี๋ยวกลับมาค่ะ ปัดแก้มให้หน้าเงานะคะด้วยสีขาวตรงนี้ด้วยหน้าแก้มแบบนี้นะคะของโมเลสกานะคะแล้วก็ใช้สีชมพูอ่อนปัดตรงนี้นะคะคุณน้องนิดเดียวนะคะ จะได้หน้าเงาสวยแล้วค่ะเพิ่มเติมกากเพชรที่หัวตานะคะแล้วใช้สีขาวอันนี้มาแตะปลายจมูกนิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวมาทาปากกันค่ะ สีปากใช้ของแม็กนะคะชื่อสีว่าเลียวดอนะคะคุณน้องแบบนี้เลย อืม เพียงเท่านี้นะคะ look ในวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคุณน้องก็ได้ความฉ่ำนะคะตรงนี้นิดนึงแล้วก็ตรงนี้นิดนึงนะคะคุณน้องให้มันดูเงาวาวนะคะวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับกันแดดนะคะวิงไว้ by บี บี นะคะกันแดดหน้าเงาวันนี้นะคะหาซื้อได้ตามตัวแทนข้างล่างเลยนะคะก็ขอขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามมากๆนะคะไปแล้วนะคะสำหรับ look ในวันนี้นะคะคุณน้องน่ารักหวานมาก บ๊ายบายค่ะรักทุกคนนะ